การที่โจทก์ทำงานนอกบ้านไม่ได้หมายความว่าจำเลยที่อยู่บ้านจะไม่เหนื่อย ตรงกันข้ามเธอมีความเครียดที่ไม่สามารถระบายให้ใครฟังได้ซึ่งสาเหตุนั้นก็เกิดมาจากการกระทำของโจทก์เองด้วย
ช่วงที่จำเลยป่วย คุณเคยสังเกตเห็นไหมครับว่าเธอมีอาการอารมณ์แปรปรวนเบื่ออาหารนอนไม่หลับ และแอบร้องไห้แบบไม่มีสาเหตุ
เห็นครับ ผมคิดว่ามันเป็นสภาวะหลังคลอด คือเหมือนกับว่าบัวเนี่ยเขามี อารมณ์แล้วก็อาการเซนซิทีฟ
นี่เป็นรายงานทางการแพทย์ ที่ระบุว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเกิดจากความไม่สมดุลของสารสื่อประสาทที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานในร่างกาย มาจากหลายสาเหตุเช่น พันธุกรรม ความผิดปกติของฮอร์โมน หรือ พฤติกรรมของคนไข้ และอาจไม่เกี่ยวข้องกับความเครียดจากภายนอกเลย นั่นหมายความว่า อาการป่วยของจำเลย อาจไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโจทก์ ในทางกลับกัน สามีบางคน อาจไม่สามารถทนอยู่กับภรรยาที่มีโรคนี้ได้ แต่โจทก์ กลับเลือกที่จะอยู่ดูแลจำเลยและลูกอย่างดีที่สุด เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ ผมหมดคำถามครับ
หลังจากที่จำเลยลาออกจากงานมาเลี้ยงลูก คุณก็ไม่เคยช่วยเธอเลี้ยงลูกเลยถูกต้องไหมครับ
ผมต้องทำงานครับ ก็จริงครับว่าบัวเนี่ยเขาต้องเลี้ยงลูกอย่างหนัก แต่นั่นมันก็ช่วง 3-4 ปีแรก พอที่นดเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ย บัวเขาก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้เหนื่อยอะไรมาก
ผู้ชายส่วนใหญ่คิดแบบนี้แหละครับ แต่มาดูกัน ว่าอยู่บ้านแล้วเหนื่อยไหม ผมขออนุญาตอ่านบันทึกประจำวันของคุณบัวบงกชซึ่งยื่นไว้เป็นหลักฐานในคดี ถ้าผมอ่านผิดตรงไหน ค้านผมได้เลยนะครับ ตี 5ตื่นนอน ตี 5:30ทำอาหารเช้าให้ลูก6 โมงปลุกลูกไปโรงเรียน7 โมงขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน9 โมงไปจ่ายตลาด11 โมงกลับมาซักผ้าทำความสะอาดบ้านทำงานบ้าน4 โมงไปรับลูกที่โรงเรียน5 โมงพาลูกไปหาหมอ6 โมงเย็นกลับมาทำอาหารเย็นให้ลูก
ดีมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เด็กชายปนด
การที่โจทก์ทำงานนอกบ้าน ไม่ได้หมายความว่าจำเลยที่อยู่บ้านจะไม่เหนื่อย ตรงกันข้ามเธอมีความเครียดที่ไม่สามารถระบายให้ใครฟังได้ซึ่งสาเหตุนั้นก็เกิดมาจากการกระทำของโจทก์เองด้วย ผมหมดคำถามครับ
โจทก์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าวันที่โจทก์ออกไปทำงานโจทก์ต้องทำอะไรบ้าง
ได้สิครับ ทุกๆวันเนี่ยผมก็ตื่นประมาณ ตี 5ครับ ทำธุระอะไรเสร็จก็ต้องรีบขับรถออกไปเพื่อที่จะไปถึงที่ทำงานให้ทัน8 โมงพอถึงแล้วเนี่ยผมก็ต้องมานั่งเคลียร์เอกสารเก่าๆให้มันเสร็จเรียบร้อย ก่อนที่จะประชุมต่อช่วงบ่ายแต่ว่าบางวันเนี่ยก็ต้องมีออกไปข้างนอกเพื่อไปติดต่อหน่วยงานต่างๆ จนบางครั้ง แทบจะไม่มีเวลาที่จะได้กินข้าวกลางวันเลยด้วยซ้ำ ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ย ก็ต้องกลับเข้ามา เพื่อประชุมต่ออีกประมาณอย่างน้อย3 ชั่วโมง หลังจากเสร็จงานก็ ไม่ได้ไปไหนครับ ขับรถกลับบ้านเลยแต่กว่าจะถึงบ้านเนี่ยก็ รถติดอย่างน้อยก็ 2-3 ชั่วโมง
แค่ฟังก็เหนื่อยแทนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่โจทก์กลับถึงบ้านแล้ว ไม่สามารถช่วยภรรยาดูแลลูก หรือแบ่งเบาภาระที่บ้านได้ ก็ไม่ใช่ความผิดของโจทก์ ผมหมดคำถามครับ
อย่าเลยเธออย่าร้องไห้เสียใจกับเรื่อง